สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันดึกนะคะ อย่างที่เคยพูดไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนี่ยพี่อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่ออฟฟิศที่เชียงรายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปสอบมานะคะ ตอนเช้าของวันนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เนี่ยพี่จะให้พวกเรานะคะ มาโหวตกันดีกว่าว่า พวกเราอยากจะให้พี่สอนทำข้อสอบนะคะ หรือว่าจะให้สอนคำศัพท์ที่มักจะออกสอบดีนะคะ เอาที่มันเป๊ะๆแม่นๆไปเลย เอาอันไหนดีนะคะ ระหว่างที่ให้สอนศัพท์นะคะ หรือว่าจะให้พาทำข้อสอบนะคะ คือเอาแบบแม่นๆเป๊ะๆเลย และเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าโหวตกันเสร็จนะคะ ก็เอาเท่าที่เราอยู่ด้วยกันนี่แหละนะคะ ถ้าเราโหวตกันเสร็จนะคะ เดี๋ยวพี่จะ แอบแจกคะแนนนะคะ2คำศัพท์ที่ออกสอบแน่นอนนะคะ อันนี้เนี่ยนักเรียนที่อยู่ในคอร์สนะคะ ก็ยังไม่ได้ให้2คำศัพท์นี้นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยพี่ก็ไลฟ์ไปในกลุ่มแล้วนะคะว่า เก็งข้อสอบนะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่ลงเรียนนะคะ อย่าลืมนะ เข้าไปดูไลฟ์ล่าสุดนะคะที่พี่เข้าไปดูไลฟ์ล่าสุดที่พี่ไลฟ์ไปในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มปิดที่เราใช้เรียนกันนะคะ เป๊ะเป๊ะแม่นแม่นปังปังนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้อีก2คำศัพท์เลย ที่ เมื่อเช้าเนี่ยคือเราก็ แบบเหมือนกับสอนเท่าที่จำได้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้มาถึงเนี่ยก็คิดคำศัพท์จำเพิ่มได้อีก2คำ เดี๋ยวพี่ขอแชร์ก่อนนะคะวันนี้มาดึกมากเลยทุกคน จะให้เราแบบว่า จะให้เราโหวตกันน่ะนะคะ ว่าอยากจะให้สอนคำศัพท์เลย หรือว่าจะให้พาทำข้อสอบดีนะคะคำศัพท์ก็จะเป็นศัพท์ออกสอบนะคะคำศัพท์ก็จะเป็นศัพท์ออกสอบ โอเค เอาอะไรดี จะเอาศัพท์ออกสอบนะคะ หรือว่าจะเอาพาทำข้อสอบดีคะ ศัพท์ออกสอบหรือพาทำข้อสอบนะคะ ลองพิมพ์เข้ามากันค่ะ ลองพิมพ์เข้ามาดูนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแชร์ไปก่อน อุ้ยดึกมากเลยเนี่ย มากันดึกนะคะ มากันดึก จะให้เปิดเผย ศัพท์ออกสอบหรือว่าจะให้พาทำข้อสอบแบบเก็งข้อสอบดีนะคะ ลองพิมพ์เข้ามานะคะอ่ะถ้าเกิดว่าพวกเราพิมพ์เข้ามาตรงนี้นะ พี่ก็จะได้ช่วยสอนที่หน้าเพจด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้พิมพ์กันตรงนี้ยังไง พี่ก็สอนเข้าไปในคอร์สอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเป็นเรียกว่า เรียนแทบจะฟรีบวกกำไรให้กับน้องๆนะคะ คือเก็บคะแนนเต็มๆนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวพี่ให้2คำศัพท์ก่อนละกันนะคะคำศัพท์แรกนะคะที่ข้อสอบมักจะออกนะคะก็คือ เป็นเขาชอบออกคำ synonym อ่ะคือคำที่แบบความหมายใกล้เคียงกัน หรือว่าให้เราตีความจากบริบทในบทความนะว่าคำศัพท์นี้เนี่ยมันน่าจะแปลว่าอะไรนะคะ ก็อันแรกเลยนะคะคือคำว่า choice นะคะ choice เนี่ยที่แปลว่าแบบตัวเลือกทางเลือกอย่างเงี้ยแล้วก็แปลว่า superior ได้ด้วยแปลว่าสิ่งที่ดีดีเลิศอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยเป็นความหมายเดียวกันเลย และอีกอันนึงอันเนี้ยน้องๆน่าจะรู้นะคะ ก็คือคำว่า screen นะคะ screen เนี่ยที่แปลว่าแบบเอ้ยมาสกรีนหน่อย เอาเสื้อไปสกรีน เอากระเป๋าไปสกรีนหน่อยเสื้อไปสกรีนเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่นะจะอาจจะเป็นแบบว่าสกรีนไลน์ไม่ใช่นะคะสกรีนที่หมายถึงว่า สกรีนดูว่าของข้างในมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ คือสกรีนเนี่ยนะคะ ความหมายเนี่ยความหมายเดียวกับคำว่า access assess ขออภัยค่ะ assess นะคะ ก็คือ A S S E S S นะคะ อันนี้เนี่ยออกบ่อยนะคะ แล้วก็เป็นคำที่เป็น synonym กันด้วย ถ้าสมมุติว่าในโจทย์น้องๆเจอคำว่า screen นะคะใน choice ถ้าเขาถามว่าความหมายน่าจะแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอบคำว่า assess ได้เลยที่แปลว่าประเมินนะคะ อันนี้เป็น2ข้อเก็บคะแนนเต็มๆนะคะ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่มักจะออกสอบนะคะ บางทีเนี่ยน้องๆอาจจะเจอในข้อสอบชุดใดชุดหนึ่งก็ได้นะคะ ก็จริงๆพี่ไปสอบมาพี่ก็เจอมาหลายชุดแล้วนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์แบบนี้ออกบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็จำคำศัพท์ไปได้เลยนะคะอ่ะพี่ให้พวกเราโหวตกันนะคะ ให้พิเศษนะคะสำหรับคนที่อยู่หน้าเพจนะคะ ว่าให้พี่พาทำข้อสอบนะคะ แบบตะลุยโจทย์เลยนะคะ ที่ทำได้แม่นได้ไวปังๆนะคะ กับอีกอันนึงก็คือให้ศัพท์ที่ออกสอบไปเลย คือจำคำนะคะ แล้วก็แบบโอ้โห เจอเข้าไปในห้องสอบปุ๊บ อุ๊ยคำนี้คุ้นๆ เหมือนที่พี่หญิงเคยสอน ก็มีโอกาสที่จะเป็นคำตอบที่ถูกแบบนี้นะคะ เอาอันไหนดีไหนลองโหวตกันสิคะจะเอาข้อที่1หรือว่าจะเอาข้อที่2ดี โอ้โห แอบมีหัวใจนะเนี่ย แอบมีหัวใจมาด้วย สวัสดีค่ะ แอบส่งหัวใจ <laughs> แอบส่งหัวใจมาด้วย เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างน้องๆ สบายดีกันไหมคะ ไม่ได้แบบพี่ไม่ได้มาไลฟ์เลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือเทรดนะคะ สอนเทรดนะคะ ก็คือแบบ ก็จะเน้นไปที่เทรดด้วยอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังคือพี่อะค่ะ คือพี่ก็คือแบ่งเวลาอยู่แล้วนะคะ ก็มีทั้งช่วงที่ดูแลเกี่ยวกับ TOEIC นะคะ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับการเทรดนะคะ มันคนละเวลากันนะคะ ยังไงก็ดูแลพวกเราได้ทั่วถึงอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณหัวใจค่ะ ยังส่งมาอยู่เลย ขอบคุณมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าใครมาดูทีหลังนะคะ เราลองโหวตกันดูค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่มาช่วยนะคะว่า เราต้องการที่จะ ทำตะลุยข้อสอบด้วยกันหรือว่าจะให้พี่บอกคำศัพท์ที่มันตรงๆแม่นๆให้แบบเจอในข้อสอบปุ๊บคิดออกปั๊บตอบได้ปุ๊บคะแนนขึ้นปั๊บแบบนี้เลยนะคะ ขอกำลังใจหน่อยครับครูพี่อิ๋งจะสอบ26นี้แล้ว อุ้ยจริงๆมีเวลาเหลือเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ทวนไปถึงไหนบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ทวนไปถึงไหนบ้างแล้วเรียนไปถึงไหนบ้างแล้วพี่จะบอกเลยว่า ตอนนี้นะข้อสอบคือออกวนๆซ้ำๆเทคนิคเดิมคำศัพท์เดิมๆเลยดังนั้นน่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะลองเข้าไปดูในไลฟ์หรือว่าเข้าไปดูในคลิปของพี่ก็ได้ในเพจเนี่ยก็พอมีบ้างนะคะแล้วก็มีบางโพสต์นะคะที่สรุปเกี่ยวกับว่าข้อสอบปีนั้นปีนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะข้อสอบ2ปีที่แล้วอ่ะพี่ก็ยังเจออยู่เลยนะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับเรื่องว่าข้อสอบยากไหมนะคะจะยากเกินไปหรือเปล่าเงี้ยนะคะคือข้อสอบเป็นเหมือนเดิมแบบเดิมขอให้ผมตั้งใจนะแล้วก็ทบทวนเท่าที่มีในเพจเพียงพอทุกอย่างอยากได้คะแนนเท่าไหร่เหมือนแบบว่าเสกเอามาได้เลยนะคะ500คะแนนเนี่ยชิลมากๆเลยนะคะ600 700 800ยังไงก็ทำได้แน่นอนนะคะข้อสอบออกเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ยังไงก็ทำได้อยู่แล้วนะคะถ้า ไม่เข้าใจตรงไหนไม่เก็ตตรงไหนก็สามารถคุยกับพี่เข้ามาหลังไมค์ได้เลยนะคะ อ๋อ ขอบคุณหัวใจนะคะ ขอบคุณหัวใจมากเลย ชื่นใจ โอเคโห รัวเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ โอเคก็ ข้อสอบเป็นเหมือนเดิมนะคะที่เหลืออยู่แค่ว่าเราแบ่งเวลาแล้วก็ทวนเรื่องเดิมซ้ำๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะพี่ได้คะแนนเต็มพี่ก็ไม่ได้ทำข้อสอบเยอะมากนะคะพี่เน้นแค่บางชุดคือพี่ทำเยอะจริงนะทุกคนคือไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยพี่อิงทำแค่200ข้อจริงเหรอไม่ใช่คือทำเยอะแต่ว่าพอเราจะโฟกัสให้คะแนนขึ้นจริงๆเนี่ยเราอ่านแค่ชุด2ชุดให้มันปังให้มันแบบจำได้ให้หมดแค่นี้เลยค่ะ นะคะก็ทำคะแนนขึ้นได้สูงแล้ว ยังมีหัวใจกันมารัวๆเลยน้องๆคะตอนนี้ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะทุกคน ยังไม่หลับไม่นอนกันอีกนะ <laughs> ประเด็นคือพี่นี่แหละทำไมยังไม่หลับไม่นอนอีกทำไมถึงมาพูดตอนนี้นะทำไมถึงเรียกพวกเรามาตอนนี้นะ โอเคค่ะก็วันนี้ไปสอบมาก็เลย ก็พอจะจำได้แล้วก็พอจะ พอจะ list ออกมาให้ได้ว่าคำศัพท์ไหนที่เป็นคำศัพท์ที่มักจะออกสอบแล้วมันตรงกับที่อยู่ในคอร์สแล้วตรงกับที่พี่เอามาสอนน้องๆบ้างอย่างเงี้ยนะคะพี่ก็คอยเช็คตลอดนะว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยมันตรงกับข้อสอบไหมอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ตรงเราก็ไม่รู้ว่าจะอ่านไปทำไมใช่ไหมคะก็เอาอันที่ตรงๆมาสอนกับพวกเรากันนะคะดังนั้นพวกเราโหวตกันมานะว่าอยากจะให้พี่พาตะลุยข้อสอบนะคะ พี่จะไปคัดมาให้ว่าข้อสอบอันไหนที่คล้ายของจริงกับอันที่สองนะคะลองโหวตมาว่าจะให้พี่สอนศัพท์ไปเลยที่แบบออกสอบอย่างนี้นะคะเอาอันไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะพี่ก็จะมาอ่านคอมเมนต์นะคะแล้วก็มาดูกันว่า อันไหนชนะเนาะแล้วเราก็จะได้มาไลฟ์กันนะคะมาเพิ่มคะแนนด้วยกันฟรีๆเลยนะคะให้ฟรีๆเลยค่ะจะได้คะแนนเอาไปใช้กันนะคะทำให้ชีวิตดีขึ้น happy ขึ้นนะคะบ๊ายบายค่ะสำเร็จสำเร็จค่ะทุกคนขอบคุณหัวใจด้วยนะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะดึกแล้วยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย